สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุขคน เมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัว อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู เช้าวันที่สิบสี่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกวัน อังคารนะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเมื่อเช้านี่ฝนตกนะครับพี่น้องเมื่อนี้งัวหลายนะครับพี่น้องงัวใหญ่งัวงามหลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปสอบถามเบิ่งราคาน้ำกันนะครับพี่น้อง เข้าไปรับชมน้ำกันได้เลยครับ กำลังต่อรองแม่ลูกป้าลูกทรงลูกสวยลูกงาม เท่าไรนี่ห้อย
ไอ้เพิ่นเอาผมละสองพันสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามนี่เนาะแม่ลูก
ต่อรองต่อรองกันอยู่
ต่อรองอยู่เห็นบ่
ครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เลย
ผู้ว่าครับ
ลูกตัวผู้
ครับ
ลูกตัวผู้ แม่สูงร้อยสามสิบกว่า นะครับพี่น้องโอ้ งามครับพี่น้องแม่ลูก แล้วโคมที่เท่าไหร่ โคมโคม
ครับกันครับ
สาม
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามซ้ำกันนะครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องเบิ่งเอาแม่ลูกสวยๆนะครับเป็นเต่าไปเลี้ยง นะครับเอาเบิ่งเอา เอามีเบอร์โทรบ่ห้อยฝากเบอร์โทรไว้นะ
เอ้ย เพิ่นเนี่ย
ไอ้ไพกิจฝากเบอร์โทรไว้
แมนศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
ห้าศูนย์สองสองเจ็ดแปด
ห้าศูนย์สองสองเจ็ดแปด
ครับ
นะมีสองโคม
ครับมีสองคมไข่มีกำไรพร้อมผู้เอาไปก็ได้
เอา ครับเอาโชคๆกันมาสั่น
ครับ
ขายแล้วเพิ่นขายแล้ว
ขายแล้วเพิ่นขาย
ขาย ขายเท่าไหร่เลย
ขายเช่าหา
เศร้าหาบาทแม่เนี่ย แม่บักงามแม่บักใหญ่นะครับพี่น้อง
ตัวนี้จะขายเท่าสามหาร้อยนึง
อัน เอาของพ่อมานบ่นี่
ครับ
อันแม่ลูก
แม่ลูกครับลูกแม่
ลูกตัวแม่นะครับลูกตัวแม่ลูกเพิ่งได้จักเดือนนอนนี่เนาะ
ห่วยบ่แล้วลูกมันหัวก็ได้สิบมือ
ลูกได้สิบมือนะครับพี่น้อง
ลูกแรก
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สิบแปดพัน
สิบแปดพันนะครับสิบแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพันนะครับพี่น้อง มีโคมเดียวบ่
ครับครับง้อหน่อยตัวครับ
งัวหน่อย
เก้าพัน
แม่สาวเนาะ
อ่าแม่สาวหน่อยเก้าพัน
แม่สาวหน่อยเก้าพันนะครับแม่สาวเก้าพันบาทต่อรองได้นะครับตัว
แม่นครับผม
แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่
ครับผม
นะครับแม่ผสมไปเนาะ
ผสมแล้วครับผม
ผสมแล้วเนาะได้จักเดือน
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือนเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เศร้าหาหาร้อย
เศร้าหาหาร้อยนะครับพี่น้องเศร้าหาหาร้อยสองหมื่นหาหาร้อย นะครับเอาตัวต่อไป
ตัวนี้ครับ
คมนี่เนาะ
โคมนี้จะมาโคมมีขายแล้ว
คมนี่ขายแล้วนะครับขายเท่าไหร่
ขายหนึ่งหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพันลูกตัวผู้เนาะ
ห้าร้อยบาทแม่นครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เอาขายแล้วเอาซุ่มใด
โคมนี้
โคมนี่นะครับพี่น้อง
สองหมื่นถ้วน
อันนี้สองหมื่นถ้วนสองหมื่นบาทนะครับลูกตัวแม่บอก
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง แม่สูงร้อยสามสิบกว่าบ่
ร้อยสามสิบกว่า
อืมเบิ่งเอานะครับพี่น้อง งัวราคางัว อ่านเบอร์โทรนี้บอก
วัดเท่านี้ครับมีหก
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สี่สองเก้า
สี่สองเก้า
ศูนย์สามสี่หนึ่ง
ศูนย์สามสี่หนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับผม
ห้อยขวัญ
ห้อยขวัญครับผม
พ่อนี่พ่อไทยลงครับ
บีบัตเตอร์บ่พ่อ
ครับพ่อบ่ได้ไหมพ่อ
เอาตายลูก
เออ
เจอ
บีมาเตอร์
ผมจะได้หมื่นห้า
มีบัตเตอร์
ทับได้แล้วครับ แทงดังแล้ว
โอ้
เออค่อยว่าแทงเอาขึ้นมา
เอามันทับได้หรอบ่พ่อ
ทับได้
โอ้ทับได้แล้วบีดมาเตอร์
พันเนี้ยพันเนี้ย
อ่านเท่าไหร่ก็หมื่น
หมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าต่อรองได้ลำตัว
พอแสวง
พอแสวงมีตัวเดียวบ่
นี่ตัวเดียวนี่แหละครับ
อ๋อมีดมาเตอร์
มันเป็นสายเลียดไหม
สายเลียดไหมเนาะ
ครับ
นะครับเจ้าเนื้ออ่ามันท่ายใหญ่ๆเบอร์โทร
เอาติดต่อได้เอาเบอร์โทรบอกเลย ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
หกเก้าสามสาม
หกเก้าสามสาม
ติดต่อได้
ติดต่อได้
ครับ
โชคโชคกันหมานสัตว์พ่อ
เออ ครับครับ
โอ้หัว โอ้งัวผูนะครับพี่น้องงัวผูนี่ งัวผูเท่าไหร่ครับนี่ คู่นี่เศร้าหกเนาะเฮ้ยตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่สองหมื่นหกนะครับพี่น้อง อ่าไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้บ่พ่อ พ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็ เศร้าหกนะครับพี่น้องเบื้องไทย นะครับ สองหมื่นหกครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับอยู่ตลาดนัดนะครับ สองตัว ตัวละสองหมื่นหกบ่พ่อ
แมน
ตัวละสองหมื่นหก พ่อมีเบอร์บ่เบอร์โทร
บ่
บ่มีเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้อง
นะครับประกาศเรียนเชิญนะครับเคลื่อนดี
สวัสดีครับไอ้ อันนี้
นะครับมาเคลื่อนรถให้ได้เด้อ แฮเหียว ครับขอกราบเรียนเชิญนะ
แม่สาวบ่
ครับ
ครับ
แม่นางน้อย
ท่านพ่อค้าแม่ขาย
แม่นาง
ครับ
เห็นใจกันนะครับเห็นใจกัน
แม่สาวน้อย
ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ
อ่านเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปสามหมื่น
ถือว่าเขามองมองเบิงนะครับมาค้ามาขายนั่นกัน
สามหมื่นบาทเนาะ
เสียมอเดิร์นไหนแน่
ครับผมคู่เนี่ย
คู่นี่นี่สามหมื่นบาท
นะครับเสียมอเดิร์นไหนแน่
ครับ
เพิ่นเป็นสายใดเนาะ
พอ แปดหนึ่งสี่สี่นะครับ
ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาติ
ถ้าคิดไปอยู่ในใจเป็นทะเบียนรถ
หัวโล้นธรรมชาติ
ครับลูกกาเลสตัวนี้ลูกซีไว้
ตัวเอง นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
อันนี้ลูกซีวาย
ครับ
อันนี้ลูกกาเลสสามหมื่นบาทต่อรองได้เนาะ
ครับก็ขอกราบเรียนเชิญมาเคลื่อนรถ
ครับต่อรองได้
นะครับอายุประมาณจะเดือนจะปีครับ
อายุตัวละสิบเอ็ดเดือน
ตัวละสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ครับ ด่วนๆนะครับด่วนๆนะครับ
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่
เพราะว่าก็จะได้จีบกัน
ร้อยยี่สิบกว่าบาท
ร้อยยี่สิบกว่ายี่ห้านี่เนาะ
เข้าไป นะครับเพราะ
ครับอยู่วางนี่
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็
แหละ
มาเบิ่งโคมนี่
ถือว่าทั้งหลังนะครับเห็นใจผู้ทั้งหลัง
โคมนี่แม่นบ่
ผมนี่ของหมอคิว
ผู้พึ่งมาแต่บ้านก็มี
ใช่ละ
นะครับ
โอ้ของเขาสองตัวบ่
ขอกราบเรียนเชิญนะครับครับเสีย
ครับมีสอง
เอาฝากเบอร์โทรไว้
แก้วเพิ่นเริ่มแล้วเริ่ม
ศูนย์แปดสี่
เริ่มเคลื่อนแล้วนะครับ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
หกหกแปดห้า
หกหกแปดห้า
แปดหนึ่งสี่สี่ปอนะ
ครับผม
โชคโชคกันหมานครับ
ครับ ดูขอกราบเรียนเชิญ
เอาขายแล้ววะทีนี่
ครับ
ขายแล้วนะครับพี่น้อง ขายเท่าไหร่ก็ สองหมื่นสามครับพี่น้องแม่ลูก สองหมื่นสามนะครับ นี่ครับลูกตัวแม่สองหมื่นสามครับพี่น้อง ลูกตัวงามๆเลยแม่สูงร้อยห้า สี่สิบกว่านะครับ เหลือคมเดียวน้องห้อย
ครับผมเหลือคมเดียวครับ
วันลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับแม่สูงเท่าไหร่นอนนี่เนาะ
มาร้อย
ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สองเปิดไว้
เปิดไว้สามห้าห้าร้อยครับ
เศร้าห้าห้าร้อยนะครับสองหมื่นห้าห้าร้อย ลูกแรกนะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับเบิ่งลำตัวเบิ่งหน้าตา นะครับหน้าตา โอ้หน้าสวยนะครับพี่น้อง
หัวอยู่ชุมแพครับ
งัวอยู่ชุมแพเนาะ
ครับมีรถบริการส่ง
เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดแปดเก้าเก้า
แปดแปดเก้าเก้า
เจ็ดแปดหนึ่งครับ
เจ็ดแปดหนึ่ง
ครับผม
ครับเอา มาแต่ชุมแพเนาะ
ครับผม
โชคโชคกันหมานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาอยู่แก่นี่เนาะอันนี้ตัวผู้ป่ะครับ
สิบเอ็ดห้าร้อยค่ะ
สิบเอ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้อง
อันนี้สิบสามเก้าร้อย
อันนี้สิบสามเก้าร้อย
พันเก้าค่ะ
อันนี้หกพันเก้า
คู่ข้างหลังพี่นี่แปดสิบเก้าค่ะ
สองตัวนี้
ตัวละแปดพันเก้า
ตัวละแปดพันเก้านะครับพี่น้อง ตัวละแปดพันเก้าตัวแม่บ่ ตัวเมียนะครับพี่น้อง
เก้าพันเจ็ดพี่เพชร
เก้าพันเจ็ดเนาะนี่เนาะเก้าพันเจ็ดนะครับ
แม่ลูกก็มีด้วยค่ะ
แม่ลูก แม่ลูก
แม่ลูกว่าว่าหลายดอกว่าสิบห้าเก้าร้อย
สิบห้าเก้าร้อยลูกตัวแม่
จ้า
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง เบอร์โทรนี่บ่ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่จ้ะ
หกสี่ห้าสี่
ห้อยตีบ้านบางงามก็หนองมะซ้อค่ะ
ครับโชคกันหมานครับ
จ้า